นัดแม่ค้าไทยบ้านนะคะ วันนี้จะพาตำมาม่าปลาร้าหมูยอกันค่ะ ส่วนผสมก็จะมีประมาณนี้นะคะ มีน้ำปลาร้ามีผงนัวนิดนึง มีมาม่าค่ะ แล้วก็มีหมูยอหนึ่งแท่ง แล้วก็เป็นเครื่องส้มตำ เดี๋ยวไปตำกันเลยค่ะว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง ต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็เอามาม่าลงไปลวกก่อน ทีนี้ลวกประมาณ2 นาทีค่ะ พอใกล้จะได้ที่แล้วก็ใส่หมูยอลงไปลวกเลยค่ะ หมูยอนี้ลวกไม่นานนะคะ ลวกประมาณ พอนิดๆค่ะ ไม่ถึงนาที 30 วิก็พอแล้วค่ะ ปิดแก๊สแล้วก็ตักขึ้น พักไว้ค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการตำเลยค่ะ ใส่กระเทียม แล้วก็พริกค่ะ ตำพอแหลกค่ะ ใครตำแหลกๆจะรู้สึกว่าเผ็ดมาก ถ้าตำพอแหลกก็จะได้แค่สีสัน แล้วก็ไม่ค่อยเผ็ดมากนะคะ ถั่วฝักยาว มะเขือเทศค่ะ มะนาว ผงนัว ที่สำคัญน้ำปลาร้าเลยค่ะ อันนี้นัดต้มปลาร้าเองก็จะใส่เท่าที่ตัวเองรู้จักน้ำปลาร้าของตัวเองดีนะคะ ไม่ใส่น้ำตาลเลย ตามด้วยมาม่ากับหมูยอ เพิ่มความหอมด้วยใบชีฝรั่ง ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ง่ายๆนะคะสำหรับตำหมูยอรับรองแซ่บมากเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ